อันนี้ใช่ไหมคะที่เป็นมรดกโลก
ใช่ทางนี้ค่ะมีหลายทางที่เป็นมรดกโลกอันนี้เป็นส่วนหนึ่ง
นี่เห็น โหแต่สวยสวยมากเลย
เป็นส่วนหนึ่งของมรดกโลกนะ
ค่ะ โอกาสหน้าโอกาสหน้าค่ะ
วิศวกรพวกนี้เขาคิดนะ
ค่ะโอกาสหน้าเพราะว่ามันหนาว
เป็น อืม
โอ้โหมีแล่นผ่านแม่น้ำหิมะเนาะ
แต่ถ้าหากนั่งไปเนี่ยจะเห็นวิว หิมะที่สวยมากสองข้างทางนะ
ค่ะอันนี้คืออะไรคะ
ตอนนี้ตอนนี้ <laughs> อันนี้คือเนยแข็งนะ
เพียวซี อืม อ๋อ
อันนั้นแสดงถึงภูมิประเทศเห็นไหมมันเราอยู่ในหุบเขาอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ
เมืองจะอยู่ในหุบเขาแล้วนอกนั้นก็ภูเขาทั้งนั้น
อ่านเห็นแล้วเห็นแล้วครัวครัวค่ะอยู่ตรงนี้ครัว
อืมนั่นนะคะ
อืม อันนี้ที่ว่าเป็นสัตว์ประจำเมืองใช่ไหมคะ
อืม
เขาสวยมากเขาสวยมากเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ใช่อันนี้ใช่ไหมคะ
ตัวนี้ใช่ค่ะตัวนี้ใช่ อ่า อืม
เขาสวยมาก
อันนี้มีอย่างมีสัตว์อื่นด้วย
ค่ะตอนนี้ถึงด้วยโอเค